สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกคนค่ะไปดูวิธีการทำผ้าหม้อห้อมค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะหาวัตถุดิบนะคะที่มีในบ้านของเรานะคะ สิ่งที่เราหาได้นั่นนะคะ นั่นก็คือขมิ้นนั่นเองค่ะ นี่นะคะคือส่วนขมิ้นที่เราได้มานะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะนำขมิ้นที่ได้เมื่อกี้นะคะ ไปล้างแล้วก็ปอกเปลือกมันออกค่ะ เพื่อที่เราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ พอเราหั่นขมิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำมาใส่โครกที่เราเตรียมไว้นะคะ แต่ว่าการตำนะคะ เราจะไม่ตำจนละเอียดเกินไปค่ะ พอเราตำเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำขมิ้นที่เราได้นะคะ ไปใส่ในหม้อน้ำที่เราได้เตรียมไว้นะคะ หลังจากที่เราใส่ขมิ้นไปแล้วนะคะ เราจะรอให้มันเดือดประมาณ ห้า นาทีนะคะ หลังจากที่ครบ ห้า นาทีแล้ว เราจะนำมากรองค่ะ เพื่อที่จะเอาน้ำของมันนะคะ ไปต้มอีกหนึ่งรอบค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ เราจะทำการพับผ้านะคะที่เราได้เตรียมไว้นะคะ เป็นรูปแบบต่างๆค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะสะดวกออกแบบนะคะ เราจะทำแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ พอเราได้แบบผ้าแล้วนะคะ เราจะนำผ้าที่ได้นะคะ ไปต้มในน้ำที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ เราจะทำการทิ้งไว้ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้สีนะคะเข้ากับเนื้อผ้านะคะ พอครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เราจะตักมันออกค่ะ แล้วเอาไปวางไว้ข้างนอกค่ะ หลังจากนั้นเราจะแกะหนังยางที่เราทำเป็นรูปแบบต่างๆนะคะ ออกค่ะ เพื่อที่จะนำมาล้างนะคะกับน้ำเปล่าที่เราได้เตรียมไว้ค่ะ พอเราล้างน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำผ้าที่เราได้ทำเป็นรูปแบบต่างๆนะคะ ไปตากแดดทิ้งไว้ค่ะ แต่ว่าอย่าตากนานจนเกินไปนะคะ จะทำให้สีมันซีดได้นะคะ และนี่ก็คือขั้นตอนในการทำผ้าหม้อห้อมนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ